นิทานก่อนนอนสุดมหัศจรรย์ ผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ สวัสดีเด็กๆ คืนนี้มีเรื่องราวแสนสนุกที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ที่ซ่อนขุมทรัพย์แห่งความฝันไว้มากมายเตรียมตัวให้พร้อมเบิกตาแห่งจินตนาการแล้วมาดูกันว่า ในนิทานคืนนี้จะมีตัวละครน่ารัก และการผจญภัยใดรออยู่ มีครั้งหนึ่งในทุ่งข้ามสายรุ้งกระต่ายน้อย ฝันดี ฝันถึงการเดินทางเพื่อค้นหาดาวเล็กๆ ดวงหนึ่งที่สามารถทำให้ทุกความฝันเป็นจริงได้ฝันดีต้องผ่านป่าแสนลึกลับที่เต็มไปด้วยสีสัน และเพื่อนสัตว์ตัวน้อยที่มาช่วยเหลือ กระต่ายเดินผ่านสะพานเมฆและได้พบเจ้าแมวอ้วนใจดีที่ร้องเพลงพาเพลินมันบอกไปถนนลับสู่สวนดาว ที่เต็มไปด้วยแสงระยิบเด็กๆ อยากรู้ไหมกระต่ายฝันดีจะทำสำเร็จหรือไม่ นิทานคืนนี้ช่วยเติมพลังให้จินตนาการของเด็กๆ และสอนว่าการมีความฝัน และความพยายามคือกุญแจสำคัญ หากเพื่อนๆ อยากฟังเรื่องราวใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยบทเรียนดีๆ และสนุกไปกับการสำรวจโลกแห่งฝันอย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันในนิทานคืนถัดไป